นับหนึ่งสองสาม
เอาเลยนะ ไม่ตายด้วย ตายหนึ่ง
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 พี่ยาไม่หมดว่ะ
หนึ่งลูกพี่จะหมด
มียาพี่ป่ะ
เอาพี่เบิ้งมันโดดเข้ามาแล้วอะ เอาอะไรวะสว่านมันโดดเข้ามาตอนไหนอะพี่ไม่เห็น โอ้โหเฮ้ยพี่ว่ามันยังไม่วิ่ง
ขวาตาย
สวย พี่นึกว่ามันยังไม่วิ่งเข้ามา โอ้โหไม่นะค่ะ พี่นึกว่าพี่พี่พี่เก็บศพเก็บรถสั้นก่อน
ตายสอง
สวยไปเก็บศพรถสั้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบก่อนเงียบก่อน ตายสาม
จะหมดแล้ว
ตายสี่ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอยู่ไหนวะ หลังบ้าน
ใช่เหรอเออพี่เกิดแล้วเห็นนรก
เฮ้ยกระสุนหมด
เออพี่ไม่เกิดทับว่ะตรงไหนตรงไหน
ที่ไม่รู้อยู่หลังบ้านกระสุนนี่หว่าไปนึง
หลังบ้าน ต้นในของหลังบ้านมะเนี่ย
หาหาหา
เออเดี๋ยวพี่เก็บเก็บของนี้ไปก่อนนะ
ตัวยาวดีกว่า อยู่ตัวยาวเดี๋ยวยาวเจอแล้วมึงตายมึงตาย
ตัวเปล่านี่วะ ไป
พี่หลังพี่หลัง
ไหน อยู่ไหนบ้าง
อยู่มึงตัวยาวผมมึงตัวยาวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่อ้อมไปยิงให้
ทำไง ไอพี่หนนดินมาแล้ว
ตายหนึ่ง
สวย หัวมุมรั้วเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วหนูดิเห็นแล้ว มันรู้อ่ะ
เอาไงเอาไง
รอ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  เก็บผมรอยาวก่อน เอ็งไปเก็บ
พี่เอามาอีกแล้วอีนรก พี่ขอเก็บซิกใช้ก่อนพี่เร็วๆพี่ไปคุมก่อนไอ้นี่ศพผีนี่ศพผี
เอาโทษโทษโทษเอาเดี๋ยวไปสามอัน ฟิก
เอาไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอาซิกมาอย่างเดียวก่อน จับซิกไหม
พีทรถสั้นเข้าแล้ว
ใช่แล้ว
ตาย
ไอพี่บังมาแล้ว
หลังบ้าน
พี่บังอยู่อยู่ตู้แล้วอยู่ตู้แล้วตู้หน้าบ้าน
พี่พี่เอาหลังบ้านก่อน
ตู้หน้าบ้านพี่บังตู้หน้าบ้าน
ตู้ตรงไหนวะ
หน้าบ้าน
ถุนมวด
มาพี่
ตรงไหนวะ
ตายตายตาย
พี่พี่หลังบ้านเขาอีกข้างบ้าน พี่พี่ข้างบ้าน
ไหนเข้าบ้านไหน
ตาย ไอพี่รีบเก็บของเลยเร็วนั่นสัตว์